สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์กันนะครับน้องก็จะเป็นไลค์ของตัวแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ถ้าใครนะครับโดนปิดกั้นนะครับ แล้วก็ยอดคนดูไม่มีเลยนะครับนะช่วยในการปั๊มไลค์ตัวนี้เข้าไปช่วยในการเปิดฟีดทำได้เลยนะครับทำยังไงมาดูให้เรานะครับมาที่เว็บไซต์ตัวนี้ที่ชื่อว่าเคมโซเชียลนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะช่วยในการปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนั่นเองนะครับให้เราเนาะ ในการเปิดฟีดนะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ที่ผมแปะไว้มันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีอย่างแรกเลยเมื่อเรากดลิงก์มาแล้วให้เรากดสมัครใช้งาน เราจะให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะครับก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้เพื่อเป็นการสมัครใช้งานไปเมื่อสมัครใช้งานแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้ตามปกติเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เรานะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเอาหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TikTok IG นะครับ YouTube แล้วก็จะมีการเพิ่ม Line Lemon 8นะครับ เพิ่มวิดีโอ Google นะครับแล้วก็ Telegram Twitter นะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปภาพก็อาจได้ดูได้เลยนะครับก็จะมีเขียนบอกอย่างผมนะครับก็จะไปที่ TikTok นะครับแล้วหาคำว่าเพิ่มยอดไลค์หรือหัวใจนั่นเองนะครับตัวนี้แล้วดูตรงบริการนะครับเลือก rate ราคาที่ทุกคนพึงพอใจได้เลยนะครับก็จะมี rate ราคาบอกอยู่เนาะผมจะเป็นตัวนี้นะครับต่อไปจะเป็นหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้ง่ายเลยนะครับให้ทุกคนนะครับกดไปที่ ตัวโพสต์วิดีโอของเรานะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มเนาะก็ยอดไลค์เดิมมีอยู่ 531 นะครับทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนแล้วไปวาง ต่อไปจำนวนยอดไลค์ที่ต้องการจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูสัก10ละกันพอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดสั่งซื้อได้เลย ได้รับคำสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเรื่องนี้เราแค่รอยอดเพิ่มขึ้น เราสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ แค่รอเฉยๆแต่ถ้าหากยอดมันยังไม่ขึ้นนะครับ เราก็สามารถไปดูที่หัวข้อประวัติการซื้อนี้ได้หัวข้อนี้นะครับก็จะมีเขียนบอกออเดอร์ใหม่ของคุณเนาะก็คือออเดอร์นี้นะครับที่เพิ่งสั่งไปเราสามารถคัดลอกตัวนี้นะครับไปแจ้งแอดมินได้นะถ้าหากยอดไม่ขึ้นนะครับเลขออเดอร์อยู่นี่เนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกครั้งนะครับ แจ้งกันยังไงเราจะมีหัวข้อลิงก์นะครับบริการนะครับค่าบริการแล้วก็ตัวระบบเขียนว่ารอดำเนินการแบบนี้เลยหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับก็หลักๆจะมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะครับคริปโตนะครับหรือว่า USDT นะครับแล้วจะเป็น True Money Wallet นะครับก็จะมีนะครับจำนวนยอดเงินเนาะร้อยละ 2 บาทนั่นเองนะครับให้เราทำการกดคำว่าเติมเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่เบอร์นะครับใส่รหัส OTP ของเราได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีรหัส OTP เข้าไปเนาะแล้วก็จะมีนะครับเป็นคำแนะนำนะครับของคริปโตนะครับก็อ่านคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับก็จะมีการสอนแปลงอยู่นะครับในการเติมเข้าสู่เว็บไซต์ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินตรงนี้นะครับกดคำว่าเติมเงินนะครับมันก็จะมีหน้าต่างสแกนขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เราทำการสแกนนะครับเดี๋ยวยอดเงินจะเด้งเข้าให้อัตโนมัตินะครับเนาะ ภายในไม่ถึง 1 นาทีนะครับเดี๋ยวยอดก็จะเด้งให้เลยนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะที่มาสอนนะคือการติดต่อแอดมินนะครับเนาะการติดต่อแอดมินตัวนี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่ สองช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางไลน์นะครับแล้วก็จะเป็นทางตั๋วตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนไลน์ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมี ทีม support นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ทาง Line OA นะครับ เราสามารถคัดลอก ตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับแอดเคมโซเชียลนะครับ หรือไม่ก็กดตรงรูปไลน์ให้ทำการสแกน QR Code นะครับ มันก็จะขึ้นไลน์นั่นเองนะครับเนาะสามารถสอบถามได้ 24 ชั่วโมงเลยแล้วช่องทางตั๋วนะครับ ก็คือการติดต่อมีทางเว็บไซต์นะครับ ให้เรานะครับเลือกก่อนนะครับ เราจะมาเลือกของออเดอร์นะครับ หรือว่าการชำระเงินหรืออื่นๆนะครับ เราก็เลือกได้เลยเนาะทั้ง3อย่างเลยแล้วก็แจ้งปัญหานะครับ เกี่ยวกับออเดอร์เรามาแจ้งอะไรขอเรื่องความเร็วนะครับ ขอเติมยอดหรือว่าขอยกเลิกนะครับ อย่างผมก็จะมาขอเรื่องความเร็วเนาะและเลขออเดอร์นะครับ ก็ไปเอาตรงหัวข้อประกันสั่งซื้อนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ที่ตัวหนังสือส้มๆเนาะให้เราทำการใส่เลขตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้อความ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ว่าขอเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมาหัวข้ออื่นๆก็สามารถสอบถามได้เลยแล้วก็ตรงตัวเนาะเดี๋ยวทางแอดมินนะครับเขาจะตอบกับด้านขวามือตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ เราก็สามารถสอบถามได้ในส่วนนี้ด้วยแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการคืนยอดเงินนะครับเนาะการคืนยอดเงินตัวนี้นะครับ ถ้าออเดอร์ไหนนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วระบบก็ตีกลับยอดเข้ามานะครับเราก็สามารถดูเลขออเดอร์นะครับได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่คืนมาคือเท่าไหร่นะครับ สถานะนะครับ คือบางส่วนหรือว่ายกเลิกนะครับ ถ้าขึ้นมายกเลิกแล้วนี่คือจะได้เงินเต็มจำนวนเนาะถ้าขึ้นบางส่วนก็คือจะได้บางส่วนคืนมานะครับแล้วจะมีวันที่และเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเนาะในการคืนยอดเงินวันไหนนะครับออเดอร์อะไรบอกอย่างชัดเจนแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็มีซีรีส์หนังจีนด้วยนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับกรุณาใช้ขั้นต่ำ500 บาทเนาะเพื่อปลดล็อก รับชมนะครับ อันนี้ผมใช้ไป 123 บาทแล้วก็เหลือ400นะครับ ก็สามารถดูซีรีส์ได้นะครับ ก็ใช้ครบ 500 เนาะตัวนี้แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ ของใครของมันเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับส่งไปเพื่อนคนที่สนใจปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นนะครับ สมัครเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 5% เลยนะครับ แบบนี้เลย ก็หมดแล้วนะครับในการสอนใช้งานเว็บไซต์เคมโซเชียลนะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ยอดนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น542แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับปั้มไลค์นะครับได้จริงนะครับได้แน่ต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับเคมโซเชียลนั่นเองลิงก์ที่ผมแปะไว้กดมาได้เลยจะเข้าสู่เว็บไซต์ทันที วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ